สาธุเจริญธรรม เมื่อนี้พระอาจารย์จะมาบอกเรื่องว่าบุญบาปอยู่ที่ไหน อ่ามื้อวานได้เว้าเรื่องว่าบุญบาป อ่าคืออะไรเมื่อนี้ก็สิเว้าเรื่องบุญบาปอยู่ที่ไหน อ่าบุญบาปอยู่ไส อ่าเฮาทุกท่านทุกคนก็เคยสิได้ยิน ผู้เฒ่าผู้แก่บอกให้ฟังว่าผู้ใดทำบุญหลายก็สิมีเทวดา อามาเอาไปบันทึกไว้ที่สวรรค์ ผู้ใดทำบาปหลายก็สิมี ยมบาล นำไปบันทึกไว้ในหนังหมาในเมืองนรก อันนี้คือเฮารับรู้รับทราบเคยได้ยินได้ฟังคนเฒ่าคนแก่ สมมติว่าเฮามีผ้าขาวอยู่พื้นหนึ่ง เอาผ้าขาวพื้นนั้นไปเฮ็ดให้มันสกปรก ความสกปรกอยู่ไสความสกปรกก็อยู่ที่ผ้าขาว เฮาเอาผ้าขาวพื้นนั้นไปทำความสะอาด พื้นที่มันถูกสกปรกเอาไปทำความสะอาด ความสะอาดก็อยู่ที่ผ้าขาวพื้นนั้นคือเก่า ดังนั้นแล้วบุญบาปก็อยู่ที่จิต ไผทำบุญหลาย บุญก็สิไปปรากฏอยู่ที่ใจของผู้นั้น ส่วนว่าไผทำบาปหลายบาปก็สิไปปรากฏอยู่ที่ใจของผู้นั้น สรุปก็ได้ว่า บุญบาป ก็คือคุณภาพของจิตแต่ละดวงของแต่ละท่านของแต่ละคน